อ่าสวัสดีนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับวันที่สี่นะฮะ มิถุนายนนะครับ หกสามฮะ ปีได้รถไถฟอร์ดหกหกสี่ศูนย์เข้ามาหนึ่งคันนะครับวันนี้ครับ คันนี้เป็นคันนิวฮอลแลนด์ปีเก้าหกนะฮะ คันนี้ขายตามสภาพนะครับ ครับขายตามสภาพก่อนนะฮะหรือจะให้เราเช็คทำสีให้ก็ได้นะครับ ตามสภาพขายอยู่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับคันนี้ครับ นี่นะฮะ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเป็นรถที่ใช้งานได้ปกตินะฮะไม่ได้เสียอะไรก็มีรั่วมีซึมบ้างนิดหน่อย นะครับ ไอ้ตรงราคานี้ส่วนรั่วซึม <coughs> อ่ารั่วซึมเนี่ยเราเช็คให้นะครับ นะฮะ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เดี๋ยวพาชมรอบคันนะครับ อุปกรณ์ติดรถจะเป็นด้านหน้านะครับแล้วก็จานเจ็ด นะฮะ ซี เอ็ม ที ครับ นี่นะฮะ ระบบ พี ที โอ ใช้งานได้ครับ เจ้าของเดิมใช้ตัดหญ้านะครับ รถได้มาจากภาคใต้นะฮะ ยาง ยางนู่นครับผมยางรั่วเส้นนะฮะกระทะเดิมอยู่นู่นนะครับยังไม่ได้ปะนะฮะ นี่ครับ ระบบสองเพลายังเดิมๆอยู่เลยครับ ถ้าท่านใดสนใจนะฮะคันนี้ครับขาย สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเอกสารทะเบียนพร้อมโอนนะครับ สภาพเครื่องดีนะครับเครื่องดีไฮดรอลิกเร็วนะฮะ ถ้าต้องการสภาพเดิมๆครับก็ราคานี้ฮะ ถ้าจะให้ทำสีเปลี่ยนยางเช็คสภาพให้ก็ได้ครับผมโทรมาคุยกันนะฮะ นี่ครับคันนิวฮอลแลนด์ปีเก้าหกนะครับ ตาใบไม้ ลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับ ก็มีรั่วซึมก็มีสายไฮดรอลิกรั่วนะครับ รู้สึกจะเป็นสายกระบอกเลี้ยวรั่วนิดหน่อยแค่นั้นเองครับ นี่นะฮะ ลองฟังเสียงดูหน่อยนะครับตัวนี้เป็นเกียร์กลางแปดคูณสองนะครับเกียร์กลาง อ๋อเดี๋ยวสักครู่ดึงดับค้างครับ อืม เสียงเครื่องเสียงเครื่องดีนะฮะเครื่องดุดันเลยครับ นะครับผม คันนี้นี่เก็บรถซึมนิดหน่อยก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะฮะคันนี้ครับส่งฟรีทั่วประเทศเหมือนเดิมครับ ตามสภาพนะฮะ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ถ้าต้องการทำสีเช็คสภาพให้ก็โทรมาคุยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์ นะครับเดี๋ยวลองระบบ ไฮดรอลิกให้ดูครับ สภาพยางหลังประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ยางหน้าล้นแล้วครับผมยางหลัง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหน้าล้นแล้วนะครับ ใบด้านหน้าสวยนะฮะ นะครับ นะครับถ้าชอบถ้าสนใจนะฮะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ครับผม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์ เบอร์โทรศัพท์โทร โทรมาคุยสอบถามข้อมูลกันได้นะครับ ตัวรถสวยนะฮะ ฝาไฮไม่แตกมีร้าวนะครับสภาพเครื่องไม่มีแตกมีร้าวตรงไหนนะฮะ ครับ ครับ ขอนี้ขายตามสภาพก่อนนะครับผม เอ่อถ้าท่านใดสนใจนะฮะมาดูรถได้เลยครับที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะฮะ อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับนี่ครับ คันนี้นะฮะสี่แสนเก้าหมื่นห้าพันบาทครับผม คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและรับชมนะฮะ สวัสดีครับ